สวัสดีครับ วันนี้ ก็พบกับผมครับ อ่า วันนี้ครับเราจะมา เอ่อ พูดถึงอีเวนต์นะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จริงมันก็มานานแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งจะลงคลิปนะครับ ก็ไหนล่ะ ไหนล่ะ เป็นอีเวนต์สงกรานต์เหมือนกันครับ ครับ ก็นะครับ อีเวนต์พิเศษต้อนรับสงกรานต์ ในช่วงอีเวนต์ค่าประสบการณ์จะบวก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ไม่จำกัดเพียงผู้เล่นที่มีเลเวลต่ำอ้าว ไม่จำกัดเพียงผู้เล่นที่มีเลเวลต่ำกว่า สองร้อย แต่คราวนี้ทุกคนจะได้ร่วมสนุกไปด้วยกัน ก็คือ ในอีเวนต์ก่อนๆนะครับ จะมีเพียงแค่ผู้เล่นที่ต่ำกว่าเลเวล สองร้อย เท่านั้นถึงจะได้คูณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่คูณดิ บวกครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่คราวนี้ครับใคร สองร้อย ขึ้นไปก็ได้บวกเหมือนกันนะครับ ยังไม่พอนะครับ แถมเพิ่มความเสียหายทางกายภาพและทางเวทบวก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือเขา เขาพิมพ์ผิดหรือยังไงเนี่ย ผมลองไปตีแล้วนะครับ มันบวกแค่ หนึ่งพัน ครับ ไม่ใช่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มันไม่ใช่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเป็น หนึ่งพัน ครับ เพิ่มอัตราการ drop หายาก บวกสองนะครับ drop item ทั่วไปบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เล่นกันอย่างจุใจในวันสงกรานต์ ช่วงนี้อีเวนต์นะครับ สิบสี่ เมษายนถึง สิบแปด เมษายนนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะ บวกจริงไหม บวก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หรือคูณสิบนั่นเองครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับคูณสิบแหละ ครับ เอ่อ ตัวนี้ครับ ผมจะไปตีไก่นะครับ เอ่อ เอ่อ ไม่มีวาร์ป กิวอะ ไม่มีกิวด้วย อือหือ สวยละ สวยแล้ว ไม่มีกิวอ่ะ อ้าว ก็เผลอออกกิวไง อ๋อ ตรงไหนวะ ไม่มีกิววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นไปตีที่โลโคแล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปโลโคโคเลยแล้วกันนะ ก็มาทดสอบที่โลโคโค่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมไปตีไก่แล้วกันนะ ไปไบลูน ไบลูนไบลูนไบลูน ฐานนี่ไงฐานทัพไบลูนนะครับผม ก็ อาจจะมีคนสงสัยนะครับไปทำไมไบลูนนะครับ ก็ไบลูนกับดับเบิลมันเชื่อมกันนะครับ เอ่อเนี่ยครับ ครับผมไปศูนย์กลางระเบิดนะ ก็มันวิ่งไกลอยู่นะครับเนี่ย โอเคไม่โวยวายเวลเราเยอะกว่าแล้ว ตอนนั้นผมมานี่คือโวยวายแบบตุ้มตามตุ้มตามโอ้โห มีอะไรก็ไม่รู้ ตายทีครับผม เดี๋ยวนะ คลิปตอนนี้มัน ว่าไงสี่นาทีละรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง นี่ครับมันเชื่อมต่อกับ โลโคโค อ่าไม่โวยวายเรื่องน้อยกว่าเรา เฮ้เฮ้เฮ้ ตอนนั้นครับคือแบบถ้ามาทางนี้เหรอโอ้ยโยนครับโยน ให้มอนหัวมอนหัวร้อนหรือเปล่าเนี่ยมาโวยวายตุ้มตามตุ้มตามตายครับผม นะครับถึงแล้วครับ ดับเบิร์กเมืองของ คน ต่างด้าวนะครับ ก็จากที่ผมทำคลิปนะครับคลิปอะไรนะ คลิปเอ่อแนะนำสถานที่เวลของสายเวทนะครับ ก็คือตอนที่ผมไปเวลไก่นะครับที่ผมไปตีไก่ให้ดู มันได้ค่าประสบการณ์ แปดพัน กว่าๆใช่ปะ นั่นแหละครับ นะครับครั้งนี้ครับมันคูณพันเอ้ยไม่ใช่คูณพันทีโอ้ยพูดผิดตลอดเลย บวก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นก็คือคูณสิบนั่นเองครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะ ได้เท่าไหร่นะมันจะได้จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวคนไปเล่นสงกรานต์แล้ว พอวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายครับมาเห็นคลิปผมพอดีเพิ่งรู้ไงฮะ ประกาศมันก็จมไปแล้วครับไม่รู้เรื่องที่อะไรฮะ ก็ เผื่อดูคลิปผมแล้วรู้ก็ไปเวลซะนะครับผม นะครับ โอ้ยไกลจังวะ iruna มันไม่มีระบบวิ่งหรือไงวะเนี่ย ถ้า iruna มันมีระบบแบบวิ่งเร็ว แบบนี้จะดีมากเลยนะ เนี่ยครับมันมีคนมาเวลไก่โคตรเยอะเลย กี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนนะครับ เกะกะ ไก่หาย นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามัน ตุ้มตั้ม ฮะไม่ตาย เออว่ะ เออว่ะ เอโรเรน หมวกแม่มด เทียนผี เฮ้ยอย่าพึ่งนะเข้าประสบการณ์ครับเดี๋ยวผมแก้แค้นแป๊บ อะไรวะทีเดียวไม่ตายเหรอทีเดียวไม่ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ เป็นไงล่ะสองหมื่นเลยมึง นี่ครับค่าประสบการณ์ที่ได้ก็คือ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยครับผม โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวมาตีมัน ตุ้มตั้ม อ้าวไม่ตาย ตุ้มตั้ม ตั้ม โอ้โหถือว่าเยอะนะครับเนี่ย นะครับมันคูณพันเอ้ยเอาอีกแล้วมันบวกหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คูณพันนี่เสร็จ ครับผมมัน มันบวกหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นแปดหมื่นห้าพันนะครับผม ก็คลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาตีไก่ให้ดูแหละ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ หรือว่าใครที่ดูในมือถือก็กดปุ่มติดตามแล้วก็กดก้ยกดกระดิ่งนะครับคือปุ่มแจ้งเตือนนั่นเอง ก็ผมลงคลิป ทุกสัปดาห์เลยนะครับผมแต่ว่าช่วงปิดเทอมผมจะพยายามลงให้ได้ให้ได้ วันละคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย